สวัสดีครับผม
หมดกัด
มาขุดอ้นนะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าบ้านเราจะมีอ้น ไม่รู้มันใช่รูอ้นหรือเปล่า
ยางมาเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ยินเสียงกัด
พานะได้ยินเสียงกัดนะครับผม รูอย่างใหญ่เลยนะครับ
สิได้บ่
เกิดมาในชีวิตไม่เคยขุดอ้นจักเทือ
สิได้บ่ต้องไปลุ้น
อันนี้ก็ ไม่รู้มันอยู่ไงนะครับผม ไม่เคยขุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกับพานนัดนะครับผม
เลย มือมันเด้
ดูอย่างใหญ่เลยนะครับผม พานนัดถอดเสื้อแล้วนะครับผม ดูครับ ก็อยากจะเห็นตัวเหมือนกันครับผม
เทีแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่พากันขุดอ้น ไม่รู้ว่าจะใช่อ้นหรือเปล่านะครับ เคยเห็นอยู่
ขอให้แมนนะ
แต่แถวเหนือเขาขุดกันนะครับผม โอ้พ่วงบ่ข้างล่าง
ก็จะเป็นพวกมา ต้องให้ได้
ต้องเอาให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะช่วยพานนัดก่อนนะครับผม
ถ้าคลิปบ่ลง
<laughs> ดูครับ กอไผ่ ขุดกับพานนัดสองคน โอ้ไปเยอะแล้วครับ <laughs> ผ่านมัดมุดแล้วนะครับผม ป่านนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ นี่ครับ อ้อมแล้วนะครับผม รูมานี่แล้วนะครับ ดูครับ ขุดจะอ้อมแล้วครับ ตายแล้ว
ขออภัยด้วยตาย
เอาพี่สาวมาขุดซะด้วย
จับหน้าจอมตัดเป็นแล้วแว่นป่ะ
เออ
แล้วก็ทายไหมแล้วก็มาตัดกัน
โอ้โห ทีเด็ดครับ
ทีเด็ด
จะตายแล้วคน นี่อ้อมกอไผ่ยังไม่พอครับ ยังลามออกไปนู่นนี่ครับผม
ตาย
ตายตายตายอย่างนี้
จนหมดเนาะ
กูจะเศร้าๆ
ถ้าได้นี่จะเลียมกระดูกให้สะอาดเลย
ขนก็จะทำปุ๋ย
<laughs>
ขี่กับว่าเอาไปเป็นขี้โพ่นบ่ กองไว้
เกิดเช้าหนูรักทิพย์ ไปจับแล้วก็มึงไปเอาเค้ก
สวัสดีครับผม วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ ดูครับผม ขุดกับพานนัด
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่นะครับ
โอ้โหใหญ่เลยตั้ม
นี่ดูครับผม ขุดไกลขนาดไหนครับ
10 กว่าเมตร
ขุด10 กว่าเมตรครับ
นี่หัวมันนะ
ตามจนเจอแล้วครับ ดูหัวครับผม โอ้โหดูหัวยังใหญ่แล้วครับ ฮ่า
บ่คิดว่าสิมีได้เนี่ย
ไม่คิดว่าจะมีนะครับ
บ่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยนะครับผมขุดครั้งแรกนะครับ นึกว่าแต่จะมีแต่ทางเหนือนะครับผม แถวบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ
ตาตะเกียบตาตะเกียบน้องคอก
<laughs> ถ้าตะเกียบน้องคอกนะครับ ดูครับผม โอ้
เสียงมันฟูไหม
ดูครับ ฟังเสียงครับผม
ใหญ่ครับบักใหญ่ โอ้ อยู่มาจากปีวะเนี่ย
เอาไปเลี้ยงว่อนะ ผลสุดท้ายก็เจอแล้วครับผม ฟังเสียงขู่นะครับผมไม่รู้อยู่มากี่ปีนะครับ
เห็นอยู่เห็นกัดจักบาทบ่
มีแย่งเขียววันบักจุกยังไงครับ
นี่นะเมื่อวานนี่เสียงกัดนี่ละ เมื่อวานก่อนนี่ยังมา
โอ้ยเอาไปเลี้ยงดีกว่ามั้งนะเบิ่งทรง ตัวมันใหญ่ไหม
ถึงบ่ตายเลี้ยงบ่
เออเลี้ยงเลยจับเป็นดีกว่าไปเลี้ยง
นั่งเลี้ยง หาขุดเด็กคูมันเนาะ
หาไปเจออีกขุดได้คูมัน โอ้ใหญ่ดีว่ะ ของแท้ บัว
กินได้ละ
บ่ออกว่ะ ดูครับ ขุดมาตั้งแต่จนหมานั่งนะครับผม นี่วันที่2ที่เราขุดนะครับผม เกือบตาย แดดก็ร้อนนะครับผม
ท้ายก็เสร็จเราจนได้ครับวันนี้
เสร็จเรานะครับผมดูหน้ามันครับ จะไปเลี้ยงนะครับผม กัดเขียวกวดๆอยู่ ผ่านน่าจะคล้องคอนะครับผม
เป็นโล่เยอะดีเนาะ
กลัวลูกกลัวอยู่
เยี่ยมกระตุกได้เงี้ยดักมัน
เฮ้ย ได้เลย
เรียบร้อยครับ
<laughs> โอ้จากโลวะเดียว โอ้ฟังดูที่เด็ดที่เด็ด โอ
ให้ญ่กว่าตัวนั้นอีกเนาะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นหลายเลยวะ โอ้ยังไงเลยวะ เสร็จเราจนได้นะครับผม
จับไปกันนำเดี๋ยวขุดมันอีกกันนี่
นู่นนะครับขุดตั้งแต่กอไผ่นู่นนะครับผม ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ โอ้ทีเด็ดอะ กว่าจะได้ตัวแล้วมันนานครับ ขุดมา2 วันนะครับผม ไม่เคยขุดอ้นเลยนะครับผมไม่รู้ว่าบ้านตัวเองมีอ้นนะครับ
ว่าเป็นตะขุดดอกลึกกว่านี้
ลึกโพด ลึกเกินนะครับผม โอ้สงสัยน่าจะมีตัวเดียวนะครับ
ตัวผู้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ตัวเมีย
ว่าตัวนี้กี่โลนะครับผม
หีกวนสวู
อย่าดิ้นแม่ ยังซื้อ
เอ๊ะปีนขึ้นไป
2 โล 2 2 โล 3
โอ้ 2 โล 3 ตัวนี้2 โล 3 ขีดนะครับผม ใหญ่นะครับผม
เจ็ดกระดูก
ไอตัวนี้เราจะเลี้ยงนะครับผม
ใส่ถังใส่ไว้
2 โล 3นะครับขุดมา2 วัน เราจะเลี้ยงนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพรานนัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมนะครับผม
สุดท้ายก็ได้ลงบ่คลิปอ่ะ
ขอบคุณครับ